Ni buat nasi lemak. Ada hari ni.
ชนครินทร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จงรัก พลาไสย กระผมในนามของนักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ
ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้นำศาสนานะครับ ท่านคณบดี ท่านรองคณบดีคณาจารย์ ที่เคารพและก็นักศึกษาที่รักท่าน การจัดการนะครับ จากการ ฟังคำกล่าวรายงานนับว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดี ศูนย์ตาดีกาของมัสยิดประจำหมู่บ้านนะฮะ ก็ ขอประชาสัมพันธ์นะฮะว่า มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ให้ความสำคัญเรื่องของการ กิจกรรมเรื่องของศาสนา เพราะว่า นักศึกษาส่วนใหญ่ของมหาลัยก็เป็นมุสลิมนับถือสอนภาษาอาหรับกฎหมายอิสลามแล้วก็อิสลามศึกษา แล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องหลายสมัย และวันนี้ท่านเจ้มีก็ถือเป็นท่านหนึ่งในการผลักดันพระราชบัญญัติ